สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอผมบ่าวสกลคนสว่างครับผม มื้อนี้บ่าวสกล มาในโหมดสายเดี่ยวพี่น้อง มื้อนี้จะมากิน ก๋วยจั๊บพี่น้อง บ่าวสกลเห็ดแล้วเมื่อกี้นะครับนี่ยั่วๆเลยพี่น้อง นี่ครับใส่ไก่ใส่เครื่องเรียบร้อยพี่น้องครับผม ลมแห้งครับมื้อนี้ สายเดี่ยวพี่น้องมื้อนี้เกี่งานนิดนึงครับผม บ่อน เมื่อยบ่ค่อยมีแห้งครับก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานครับผมมื้อนี้เนาะ มาพี่น้องบ่อะไรห้างครับนำเลยครับ เป็นเมนู ที่บ่าวสกุลมักครับ บ่าวสกุลก็เฮ็ดคลิปไปหลายคลิปแล้วเอาคลิปกินก๋วยจั๊บนี่ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไก่สองน่องครับ เอาไก่ใส่ไปสองน่องเลยมื้อนี้ น้องแมวกับห้องแล้ว มื้อเช้าให้กินคุกกี้ เดี๋ยวเอาคุกกี้มาให้น้องแมวกัน ใส่ไก่พี่น้อง ลมแห้งครับ ลมแห้ง น้องแมวห้องครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสกลไปเอา คุกกี้มาให้น้องแมวครับ นี่ครับคุกกี้น้องแมวครับ เอาคุกกี้ให้น้องแมวพี่น้อง เดี๋ยวน้องแมวชิม เสียงร้องรบกวนกินมาบุคุกกี้ก็ได้ ครับ น้องคือบอกกินคุกกี้ ของใครอยากกินหมกแตงมั้ง แมวนี่กินหมกแตงนี่พี่น้อง แมวนี่กินห่อบักแตงพี่น้องครับ <laughs> เจ้าแบบ มากินน้ำกันครับพี่น้อง บ่าวสกลปรุงบ่รสจัดปานใด ย่านเผ็ด เป็นคนมักกินเผ็ดแต่ว่า กินเผ็ดหลายก็แสบท้องพี่น้อง เลยเพลาๆลงช่วงนี้ครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอน วิธีการเฮ็ด ตื่นมาก็หิวหลายพี่น้อง นำเลย มื้อนี้งานก็บ่ค่อยหลายครับงานบ่ค่อยหลายเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ บ่าวพี่โลกไก่ถิ่นมากินข้าวบ้านครับผม ถามว่าเฮ็ดหยังว่าซั่น มัดเชือกมันหยังธรรมดาครับผมบ่ได้นะมื้ออื่นสิเก็บบักแตงครับ ถ้าเก็บบักแตงนี่ก็ หยุดบ่ได้แล้วครับผมต้องไปเฮ็ดงาน คือให้อ๋อคุณอาหารก็ให้เหรอคุณไหม เข้าก็ให้แล้วนี่ครับผมให้น้องแมวเหรอดิฮู้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ แมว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  แมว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  กินกิน ครับให้แล้วพี่น้อง ว่าน้องยังไปกวนอยู่ น้องแมวก็ยังมากวนอยู่ <laughs> ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง อึ๊บ นำต่อพี่น้อง ธรรมดานะครับแมว กิน ให้แล้วกับห้องคือเก่าครับให้กินนะ เนื้อไก่พี่น้อง อากาศหนาวๆกินร้อนแซ่บอยู่ครับ น้องแมวว่าเอาต้อนไก่มากินแน่มาท่าน อยากกินไก่บ่ เดี๋ยว น้องแมวว่าอยากกินไก่พี่น้อง ครับ อยากกินต้นไก่ท่าน นี่กับลูกชายพ่อใหญ่ชัย อย่าให้กันเด้อให้กินอย่าให้กันเอา อย่าให้กันแบ่งกันกินแบ่งกันกิน อยู่ด้วยกันต้องแบ่งกันกินนะ เอานี่เอานี่ เอาน้ำ อยากกินไก่ก็เบาสกุลเว้ย เอาคุกกี้ให้บ่กินพี่น้อง <coughs> แน่บ่ให้กันบ่ให้กันบ่ให้กันเอา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ให้กินน้ำกันนี่ละที่จริงก็เอาคุกกี้ให้แล้วพี่น้องนี่คุกกี้ครับ แต่ว่า วู้ทางหลังกับเกลือแล้วดิพี่น้องวู้วางมือเบาสุกลพุ่น ญี่ปุ่นก็ให้อาหารแล้วหุ่นก็ยังมีกินอยู่ แต่ว่าน้องแมวอยากกินใน นี่มาท่าน เอากินตอนไก่เอา เบาสกุลก็ให้กินเลยละตอนใหญ่ๆไปเลยละ กินน้ำกันเดี๋ยวนะ ต้องแบ่งจังหน่อยพี่น้อง ครับเดี๋ยวน้องแมวสีแย่งกัน แมวหิวเฮาหิวแมวก็หิวเนาะเอา ขออนุญาตเด้อพี่น้องให้บทสุภาพเนี่ยเอาให้ แบบนี้เลยที่จริงบ่าวทุกคนก็พูดละพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าแต่ที่เด้ให้ละพี่น้องพี่นะพี่น้อง พูดอยู่พี่ก็มีนี่ แมวเราเอาลองคายครับเมียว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 นี่ นะครับนี่เห็นนะนี่อยู่นี่ก็ให้กินแล้วครับนี่ นี่ทุกเชียงบ่าวหนองคายครับผม แต่ว่าไอ้ น้องแมวว่าอัน อยากกินนั่นอยู่ในถ้วยน้ำก็เลยเอาให้กินแบบนี้เนาะพี่น้องนะ ครับผมเอา อึบโอ้ยกล้อง เดี๋ยวตะแลงเดี๋ยวที่หุงข้าวให้กินนี่เนาะถ้าไปกินคุกกี้ก็ได้ เดี๋ยวตอนแรกต้องได้หุงข้าวครับ ขอจะใช้มือกัน เอา ไปย่างกันเด้อ แน่แน่แน่ไปย่างกันไปย่างกัน ก็ให้ได้ตามที่ให้ครับผม สำหรับหัวอาหารก็ บ่ค่อยได้ซื้อให้แหละครับตอนนี้เนาะ ฮะ ตัวไหนยังไม่ได้กินดิ เสือนี่เอ้าเสือกินน้ำหมูไหมเต้าเนี่ย น่ะบ่ทันหมูจักเทื่อไอ้ลูกพ่อใหญ่ใช่พี่น้อง เอาขาวปุ๊บ ได้กินละพี่น้อง ลูกพ่อใหญ่ใช่ นี่ครับ ใหญ่กว่าหมูนี่ กาฟิว ใหญ่กว่าหมูกาฟิวเนี่ย อันนี้เนี่ยแม่ปูใหญ่เลยตัวนี้ ฟันบ่มีแล้วตัวนี้ <laughs> ครับ ประมาณ 14-15 ตัวครับอยู่นี่ตอนนี้ น้องแมวก็ได้ อ้าวบอกว่าแต่น้องแมวเหรอพี่น้องบัดนี้ มาแล้ว ผู้คุมงาน เกเล็บ บอยบอย มาจะใส่ มานี่คุกกี้นี่เอาหนึ่งสอง แน่แน่แน่บ่ให้กันบ่ให้กัน มาแล้วพี่น้อง ผู้คุมงานเอาเกเล็บเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยว หากันให้เก้าครับอยู่น้ำกัน แมว ห้ามเถียงกันนะให้กินแล้วห้ามดื้อเด้อห้ามดื้อเด้อหนึ่งสองปึ๊บ เฮ้ยบ่ได้ อันนี้ก็เป็นไอ สุนัขข้างบ้านครับข้างบ้านเพื่อน มาแต่น้อยๆคุณว่าสั้นบาลาบายคนเก่าว่ามาแต่น้อยๆจนใหญ่ครับ คนคุย เอาบ่าวสกล ยังบ่อิ่มแต่ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วเอาไปกิน เอา แน่แน่แน่เย่เย่อย่าไปเห็ดน้อง เว้าอยู่มาๆว่าให้หักกันเอ้า พุ่นพุ่นเย่พุ่นพุ่นไป นั่นได้นะไปกินพุ่น พุ่นไปย่างแมวกินแล้วพี่น้อง กินนั่นละ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับได้ตอนนี้10ตัวพี่น้องตอนนี้มาบ่ครบแล้วนั่งมาบ่ครบอยู่ เนาะ กินอีกจังหน่อยก่อนพี่น้อง ยังบ่อิ่มปานใด <laughs> นี่ครับชีวิตต่างแดนพี่น้อง เขามาอยู่น้ำแล้วก็ได้เบิ่งให้เขาได้เลี้ยงเขาครับ ก็มีคนหักแน่ คน บ่หักแน่เนาะก็มี ปะปนกันไปเนาะที่ให้คนหมักทุกคนก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับผม ประมาณนี้ ยังไม่ได้กินเนาะ เจเล็บอยู่ไหมเจเล็บด้วย เอาเจเล็บหนึ่งสองฮึบ เดี๋ยว ให้แมวมาได้หรอครับตอนนี้ เพราะว่าเจ้าถิ่นมาแล้ว เจ้าถิ่นมาบุกแล้วครับ <laughs> มดครับแต่ว่า บางคนไม่กินมดผู้เดียว <laughs> แบ่งน้องแมวนำน้องหมานำ กระเสียบอยู่ครับ กินใน เขากินเขากินกะอิ่มแล้วครับผม ทีห้ามมาแย่งน้องเลย เนาะ อย่ามาหยุด หยุด หยุด เชฟเชฟเชฟ เชฟ ต้องห้ามไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาแย่งน้อง โลโล โล มาใกล้น้องมาได้ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็ ยิ้มแล้วบ้างสักคนก็ได้ ผู้คุมมาแล้วนี่ครับผู้คุม อยู่โดนบ่ได้ผู้คุมมาครับผม ครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ เมียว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 เชฟ นี่ เมียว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 บ่กล้ามาเลยครับวันนี้น้องแมวบ่กล้ามาเลย ย่าน แต่มันกะบ่เฮ็ดหยังกันเนาะครับมาก็ได้ มันก็มานี่ยุอยู่ครับผมมาดุอยู่ บ่ค่อยมีปัญหาหยัง มีหยอกกัน ตบกันแน่จังหน่อยเวลา เพิ่นหากันศูนย์ <laughs> ครับนี่บรรยากาศ ตอนนี้ลมแห้งพี่น้องลมแห้งเบิ่งลม ลมแห้งครับตอนนี้ บรรยากาศก็แดด แดดก็กำลังออก แดดก็กำลังมา มื้อนี้ก็บ่าวสกลกะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ พักผ่อนหยุดพักผ่อนจักหน่อย ครับผม มา31มื้อก็เฮ็ด31มื้อเนาะ <laughs> ก็บ่ไหวก็พักผ่อนแน่เนาะพี่น้องเนาะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของนั่นล่ะ ครับผม ครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับผมบ่าวสกลกะ สีขอลาไปเพียงเท่านี้กะ ขอบคุณทุกท่านที่เก่าที่กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสกลคนสว่างแดนดินเนาะครับผมเนาะช่วงนี้โควิดระบาดเนาะกะขอให้พี่น้อง ดูแล สุขภาพเช่นกันเหมือนที่คอมเมนต์มาหาบ่าวสกลว่าให้ ดูแลรักษาสุขภาพเนาะครับผมครับบ่าวสกลก็สิพยายาม ช่วงนี้ติดหลายเนาะติดหลายพยายามดูแลสุขภาพเจ้าของกับทีมงาน คือกันเนาะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวสกลขอ ลา ไปเพียงเท่านี้ครับผมกะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ